มาครับวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็หลายคนรอมานานและผมก็รอมานานมากครับผมครับถึงจะคันเล็กกว่านี้ครับขั้นตอนการทำเหมือนรถใหญ่ทุกอย่างไม่เป็นงานโป๊งานสีงานโครงสร้างแล้วก็ระบบเสียงครับถือว่าจะเต็มมากสำหรับคันนี้ครับเป็นโจทย์ที่ยากและท้าทายสำหรับทีมงานออกแบบครับลูกค้าว่า อยากรถสีขาวแล้วก็อยากได้มังกรสีขาวครับโอ้โหดู ทีมช่างเราครับถือว่ายกให้ครับทำสวยมากครับทีมสีของเราครับเห็นบทฟันบนตามาตรฐานบทสำหรับคันนี้ครับผมครับพร้อมด้วยคันนี้ฟังก์ชันตู้ครับแบบขึ้นลงได้นะครับผมครับอีดิทหน้าก็ได้ฟังเสียงนะครับแบบขึ้นลงได้สำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็เบรกคันนี้ ก็เป็นเบสเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผมหกใบครับหกดอกกันเลยทีเดียวครับผมเสียงกลางเห็นไหมครับตัวใหม่ของเราจะมี horn แต่งด้วยสองครับผมและมีสิบสองนิ้วครับทั้ง mid low แล้วก็ mid แล้วก็ mid high ครับตัวนี้ก็ถือว่าสี่ทางห้าทางเลยเสียงกลางใบดีเล็กนี่ครับผมครับจะพาไปชมข้างหลังครับว่าข้างหลังมีอะไรบ้างครับผมครับเครื่องปั่นนี่เครื่องปั่นครับใส่แล้วครับผมครับ power เราเรามาลุ้นกันว่า power เราถูกสีหรือเปล่าครับผม ปึ๊บนู่ดู power ครับชุดระบบเราเสร็จหมดแล้วนะครับผม power power mix X สามสองคอร์สเอกซาวไม่ลอยซาวเทคดีโฟครับโอ้โหถือว่าครบคันนี้จะมีกองชุดเป็นกองชุดพร้อมในสดเลยครับที่เราติดตั้งให้สำหรับคันนี้ครับพวงมาลัยเห็นไหมครับมีพวงมาลัยอีกนะครับผมดูครับโอ้โหอย่างเท่ครับพวงมาลัยมีเบรกมีคันเร่งมีเข้าเกียร์อีกโอ้โหอะไรจะขนาดนี้สำหรับรถแห่คันนี้ครับก็อีกหนึ่งคันก็ถือว่าเป็นคันแรกๆของเราครับที่ทำรถอย่างเงี้ยแล้วก็มีตู้ยกเงี้ยครับผมครับเป็นโจทย์ที่ยากเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนมากในการทำงานตัวถังครับไม่ใช่ว่าทำง่ายๆอย่างคันนี้เราใช้เกียร์รถไถครับเป็นตัวขับเคลื่อนครับผมครับเพราะว่าผลการความแรงของมันครับในการหมุนครับผมเนี่ยผมก่อนให้ขึ้นโนนโนนโนนได้ครับ <laughs> อันนี้ก็รู้สึกว่าจะสองเกียร์ครับสามเกียร์เกียร์ถอยก็มีเดินหน้าก็มีโอ้โหครบทุกอย่างเกียร์รถไถสำหรับคันนี้ครับผมครับเป็นไงครับแค่ฟังก์ชันก็ถือว่าเยอะมากสำหรับคันนี้รอฟังเสียงได้ดิดต่อไปเลยครับว่าเสียงเป็นยังไงครับแต่ผมลองแล้วถือว่าสะใจมากอันนี้ก็เดินระบบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับก็เคลือบสีเสร็จแล้วครับผมครับอีกไม่เกินวันสองวันก็ได้ฟังเสียงแล้วสำหรับคันนี้ครับผมโอเค อีกหนึ่งคันครับสำหรับรถแห่มังกรขาวครับผมครับเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับผมขอบคุณครับผม